สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการสรุปข่าวราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 5 มกราคม 2564 นะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยราคาทองเปิดต้นปีมาเนี่ยก็ปรับบวกนะครับแล้วก็มีการประกาศราคาหรือเปลี่ยนแปลงกันทั้งหมด 6 ครั้งทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปราคา ทองคำเมื่อวานที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำกันนิดหนึ่งนะครับ ทองคำแท่ง 96.5% เมื่อวานราคาขายออกสุดท้ายปิดไปที่ 27,300 บาท ในขณะที่ราคารับซื้อคืนปิดไปที่ 27,200 บาทครับ ส่วนราคาทองรูปพรรณ 96.5% ราคาขายออกสุดท้ายปิดไปที่ 27,800 บาทและ ราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 26,711 บาท ดูราคาย้อนหลังกันทั้ง 6 ครั้งนะครับก็ไปไล่ดูแล้วเนี่ยเหตุหลักๆอย่างที่เห็นนะครับ Gold Spot หรือว่าทองโลกนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็ปรับตัวขึ้นจาก 1,918 ก็ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยท้ายตลาดเนี่ยที่สมาคมเอามาคิดเป็นราคาสุดท้ายคือ 1,934 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐนะครับแม้ค่าเงินบาทเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ย29บาท92 สตางค์เนี่ยท้ายตลาดจะมาอยู่ที่29บาท86 สตางค์เนี่ยก็คือแข็งค่าขึ้นนะครับ ราคาทองก็ปรับตัวขึ้นนะครับเพราะนั้นนี่เองเนี่ยการประกาศครั้งแรกที่ 27,150 นี่เรียกว่าบวกมาแล้ว200นะ จริงๆแล้วท้ายตลาดก็บวกอีก150นะเมื่อวานจริงๆอ่ะถ้าเอากันจริงๆคือบวกมา500บาทนะครับก็ไม่ใช่500บาทขอไปฮะ มันมาจาก200นะครับบวกกับ150นะครับ ขึ้นมาก่อน200แล้วฮะและราคาสุดท้ายเทียบกับครั้งแรกเนี่ยบวกอีก150นะครับ350 บาทคุณผู้ชมนะครับที่ปรับตัวตลอดทั้งวันเทียบกับเมื่อปีที่แล้ว คราวนี้เช้าวันนี้ราคาล่าสุดเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็ไปดูที่นะครับ ของออสสิริสแล้วกันนะครับล่าสุดเนี่ยตอนนี้ทองโลกในโปรแกรมซื้อขายของออสสิริสเนี่ยอยู่ที่ 1,939 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ถ้าเอาทองคำแท่งออนไลน์ราคานะครับล่าสุดเนี่ย 96.5% เนี่ยเขาขายออกอยู่ที่ 27,430 บาท และราคารับซื้อคืออยู่ที่ 27,380 บาทครับ ส่วนรูปพรรณ 99.99 ไม่ใช่รูปพรรณแท่ง 99.99% นะครับ ขายออกที่นะครับ 28,432 บาทและรับซื้อคืนที่ 28,392 บาทครับนี่คือล่าสุดกันนะครับก็ต้องบอกว่ายังคงยืนอยู่แล้วก็ยังปรับตัวขึ้นนะครับทีนี้เอาราคามาดูเป็นกราฟบ้างเนี่ยหลังจากที่เมื่อวานคุยกันนะครับใน ช่วงเช้าเนี่ยต้องบอกว่าแนวต้านที่นะครับ 1,900 เหรียญนะครับทะลุขึ้นมาจริงๆต้องบอกว่าก็ข้อสรุปเดิมนะครับในช่วงตัวคริสต์มาสนะครับแล้วก็ปีใหม่ที่ตลาดเขาหยุดกันเนี่ยแล้วก็ปัจจัยต่างๆอย่างเช่นนะครับ stimulus เองนะครับหรือ Brexit เองมันตกลงกันในช่วงนั้นเนี่ยมันทำให้ราคาไม่วิ่งเนี่ยแล้วก็นิ่งๆอยู่ในช่วงนั้นเนี่ยปรากฏว่าพอเขาเปิดตลาดมาปั๊บก็มีการไล่ซื้อกันแล้วก็ไล่ซื้อกันตลอดทั้งวันเนี่ยเริ่มจะมานิ่งๆเอาช่วงที่จะเปิดตลาดใหม่หรือช่วงดึกกลางคืนนะครับหลังจากที่ขึ้นมาโดยตลอดก็40เหรียญนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจาก 1,900 เหรียญเมื่อวานที่นะครับปรับตัวทะลุขึ้นไป คราวนี้ทองขึ้นนะครับมาดูเหตุนอกจากเหตุหลักๆที่มันอั้นกันตั้งแต่ช่วงวันหยุดแล้วเนี่ยมีปัจจัยอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราว่ากัน เบื้องต้นทองเนี่ยขึ้นอยู่แต่ยูสลาเนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับก็ต้องเห็นนิดนึงว่าจริงๆมันกลับมาอยู่ที่จุดเดิมอีกแล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยเราคุยกันเนี่ย90เหรียญนี่หลุดนะครับโลเดิมเนี่ยแถวๆ 89.8 นะครับ 89.6 ก็หลุดแต่เช้าวันนี้คุณผู้ชมก็สังเกตนะครับมีแรงซื้อกลับเข้ามาก็อยู่ที่ 89.9 อีกครั้งหนึ่งแต่ทองยังไม่ลง แสดงว่ามันต้องมีเหตุและปัจจัยอะไรเข้ามาเพิ่มแน่นอนครับ ทีนี้เองเนี่ยมันก็ต้องดูค่าเงินบาทด้วยนะครับเพราะหันไปทางซ้ายมือคุณผู้ชมเนี่ยนะครับค่าเงินบาทก็ยังแข็งอยู่แล้วก็ต้องปรับแนวรับแนวต้านกันนะครับแม้ในประเทศเองเนี่ยเจอผู้ติดเชื้อก็เพิ่มมากขึ้นตลอดทั้งวันแล้วก็เรียกได้ว่ามีการต่อพรกฉุกเฉินไปอีก45วันเนี่ยถ้านับแล้วก็น่าจะสิ้นกุมภา บวกกับนะครับร้านอาหารร้านรวงต่างๆเนี่ยก็ต้องกำหนดเนี่ยปิดเร็วขึ้นนะครับอย่างเช่นก็ไม่เกิน3ทุ่มแล้วกันคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเศรษฐกิจการค้าการขายก็จะดูไม่ดีแต่บาทก็ยังแข็งแบบนี้ก็เหมือนเดิมครับ ยังสื่อได้ว่า ทุนนอกนะครับหรือเงินทุนต่างประเทศก็ยังคงไหลเข้าอยู่อย่างที่เรียนคุณผู้ชมครับถ้ายังไม่ลดดอกเบี้ยก็ยังแข็งอยู่อย่างนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วคืออัตราดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยพูดภาษาชาวบ้านมันเยอะกว่านะครับแถวแถวประเทศทางฝั่งยุโรปนะครับหรือทางฝั่งญี่ปุ่นที่เป็นดอกเบี้ยติดลบนะครับถ้าดอกเบี้ยติดลบคุณฝากเงินต้องเสียค่าฝากเนี่ยสู้เอามาฝากในประเทศที่นะครับดอกเบี้ยเยอะดีกว่าบ้านเราดอกเบี้ยเชิงนโยบายอยู่ที่ 0.5% พูดเป็นภาษาชาวบ้านคือถ้านะครับดอกเบี้ยเชิงนโยบายคือระหว่างธนาคารนะครับก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยกับธนาคารพาณิชย์แต่ถ้าพูดกันให้เข้าใจง่ายๆคือดอกเบี้ยฝากออมทรัพย์มัน 0.75% นะครับ101 75 สตางค์นะครับ ก็ดีกว่าเป็นดอกเบี้ยติดลบที่ต้องเสียค่าฝากเพราะฉะนั้นเงินมันก็ไหลเข้าไม่ว่าจะเป็นซื้อหุ้นเอามาฝากเงินนะครับหรือแม้กระทั่งเอามาซื้อสินทรัพย์ต่างๆที่เคยได้เรียนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมาแล้วนะครับถ้ายังไม่ลดดอกเบี้ยก็ต้องแข็งเรื่อยๆนะครับแนวรับ29บาท85สตางค์แนวต้านปรับมาอยู่ที่30บาท5สตางค์ครับสำหรับเช้าวันนี้ยังคงแข็งค่าอยู่นะครับ และทองขึ้นบาทแข็งค่าอันนี้จะแพงได้ไม่เยอะแต่ถ้าขอย่อลงมาระวังราคาทองคำในประเทศครับสมมุติทองโลกปรับตัวย่อเนี่ยมันจะลงลึกๆได้เช่นเดียวกันส่วนท่านที่นะครับเล่นสั้นๆเล่นเป็นรอบสั้นๆในวันหรือวัน2วันเนี่ยก็หาโอกาสจับจังหวะได้เช่นเดียวกันส่วนระยะยาวก็เหมือนเดิมนะครับ พาไปขายกันให้สุดเทรนหรือสุดแนวโน้มกันนะฮะนั่นคือในเรื่องของค่าเงินที่ต้องมองแล้วว่า US ดอลลาร์กลับมาเท่าเดิม และทองยังไม่ลงนะครับมันต้องมีอะไรแน่นอน ก็อย่างที่หัวข่าวเข้ามาครับวันนี้นะครับหน้าหนังสือพิมพ์หน้าข่าวเศรษฐกิจนะครับอย่างที่เห็นครับพูดง่ายๆคือดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์ลงไป300เกือบ400กว่าจุดครับคุณผู้ชมมันต้องมีเหตุครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยหน้าทั้งหน้าในเรื่องของข่าวเศรษฐกิจเนี่ยเป็นวันที่2ที่ยังคงเล่นข่าวเกี่ยวกับเจ้าไวรัสโควิด -19 แน่นอนครับเราอาจจะอนุมานได้ว่าเจ้าไวรัสโควิด -19 เนี่ย มันเป็นตัวที่ทำให้เศรษฐกิจแย่ต่อ ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่ได้เรียนไปนะหลายๆครั้งในรายการพิเศษนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคือเศรษฐกิจมันแย่มานานแล้ว ตัวเจ้าไวรัสโควิด -19 เป็นตัวจุดชนวนนะเป็นตัวกระตุ้นให้มันรุนแรงขึ้นมากกว่าเดิมมันแย่มาเหมือนกับว่าไกลๆว่าเป็นแพะรับบาปนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีอย่างตลาดหุ้นสหรัฐที่ขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็ขึ้นมาจากหุ้นที่ดีนะครับแต่มันแค่บางตัวไม่ใช่ทั้งตลาดร้านรวงหรือบริษัทต่างๆเนี่ยยังจำเป็นจะต้องพึ่งนะครับเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐที่ดอกเบี้ยต่ำๆทีนี้ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือธนาคารกลางของสหรัฐเองก็ให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำและประกาศหรือกดอัตราดอกเบี้ยไว้ต่ำๆแต่เอาเงินออกมาพิมพ์กันดื้อๆนะครับอย่างที่เรารู้กันนั่นคือเหตุหลักๆคราวนี้เองเนี่ยในส่วนของดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์มันลงด้วยเหตุนี้เหตุเดียวเหรอก็ต้องเรียนคุณผู้ชมว่าเปล่าครับ เพราะจริงๆมันมีเหตุเพิ่มเติมนะครับแต่ก็ต้องมันอยู่ในข่าวนี้นะครับคือข่าวของทองที่เขาพาดหัวว่า ทองเนี่ยปรับตัวเมื่อวานขึ้นมา 2% หลังจากที่ดอลลาร์อ่อนค่าแต่มันมีจุดสังเกตเห็นไหมครับว่าดอลลาร์เนี่ยกลับมาเท่าเดิมแล้วนะแต่หุ้นลงนะครับอันนี้คือเหมือนกับว่า เราก็ดูข่าวไปด้วยแล้วเราก็วิเคราะห์ไปด้วยแล้วกันคุณผู้ชมคุณฟังในเนื้อในมันคืออะไรครับตอนนี้เองในฝั่งของตลาดหุ้นและก็นักลงทุนเนี่ยเขากังวลอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคือวันนี้เนี่ยมันจะมีการเลือกตั้งนะครับ เขาเรียกว่าเลือกตั้งสว นะครับของสหรัฐในรัฐรัฐหนึ่งถามว่าทำไมต้องเลือกตั้งพอเลือกไปแล้วถูกไหมครับคือรัฐที่เขาจะไปเลือกเขาชื่อว่ารัฐจอร์เจียนะครับที่ผมวงไปอยู่ตรงนี้ GA ตรงนี้นะครับก่อนหน้านี้ที่เขาเลือกไปก่อนหน้านี้พร้อมกับนะครับประธานาธิบดีนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคือตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีผู้ชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในเรื่องของคะแนนเสียง เพราะฉะนั้นต้องเลือกใหม่เลือกวันไหนเลือกวันนี้แล้วจะมีผลยังไงอันนี้ต้องเท้าความกันนิดหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ผลการเลือกตั้งเนี่ย นะครับบ้านเขาระบบการปกครองเนี่ยเขาปกครองกัน2สภา พูดภาษาชาวบ้านถ้าคุณผู้ชมจะผ่านร่างกฎหมายเนี่ยนอกจากจะผ่านสภาผู้แทนราษฎรแล้วจะต้องผ่านสภาของสภาสูงเขาเรียกสภาสูงเขาเลยเรียกสวนะครับก็คือวุฒิสภาด้วยถ้าผ่าน2ร่างนะครับ เขาเรียกว่าพรบหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าจะประกาศกฎหมายเนี่ยได้แน่นอนนะครับลงนามโดยประธานาธิบดีแล้วก็ประกาศกฎหมายได้ แต่ทีนี้นะครับมันมีประเด็นตรงที่ว่านะครับก่อนหน้านี้ดูเหมือนริพับลิกันจะชนะขาดไปแล้วปรากฏว่าของเดิมเนี่ยเดโมแครตซึ่งเป็นพรรคของคุณโจไบเดนเนี่ยมีอยู่46เสียง ทีนี้ถ้าไปรวมกับพรรคอื่นด้วยซึ่งเขามีอยู่2เสียงเนี่ยกลายเป็นว่าจะเป็น48เสียง นะครับ คราวนี้ถ้าเลือกตั้งซ่อมตอนนี้ที่จอร์เจียมันให้มา2เสียงนะครับคุณผู้ชมถ้าได้มา2เสียงด้วย48บวก2นะครับก็จะเท่ากับ50นะครับคราวนี้50เสียงมันเท่ากันแล้วกับ Republican ของ President Trump นะครับ พอ50เสียงเท่ากันเนี่ยนะครับเขาจะต้องใช้รองประธานาธิบดีซึ่งจริงๆแล้วใน รัฐบาลของคุณโจไบเดนเนี่ยน่าจะเป็นคุณคามาราแฮร์ริสนะครับซึ่งจะทำหน้าที่เป็นประธานวุฒิสภาเนี่ย นะฮะ เป็นหนึ่งเสียงที่จะให้สิทธิชี้ขาดแน่นอนฮะรองประธานาธิบดีก็มาจากฝั่งทางเดโมแครตเพราะฉะนั้นถ้าบวกอีกหนึ่งกับประธานวุฒิสภาคุณคามาราแฮร์ริสเนี่ยมันจะทำให้พรรคเดโมแครตนะครับจะมีคะแนนเสียงนะครับทั้งหมด50ต่อ51ต่อ50หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเป็นอย่างนี้หมายความว่าถ้าเดโมแครตชนะผลการเลือกตั้งที่รัฐจอร์เจียในสวเนี่ยจะสามารถกุม อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการนะครับออกกฎหมายได้เพราะสสเดโมแครตชนะมาแล้วถ้าสวชนะด้วยอย่างที่ผมเขียนเงื่อนไขให้ดูจะทำให้เขาเนี่ยนะครับมีอำนาจในการคุมได้2สภาพูดภาษาชาวบ้านออกกฎหมายได้และที่กลัวกันก็คืออะไรคือเขากลัวว่าคุณโจไบเดนเนี่ยจะเข้ามานะครับออกกฎหมายเกี่ยวกับ ภาษี พอขึ้นภาษีนะครับคือมันจะขึ้นภาษีนั่นแหละนะครับพอจะขึ้นภาษีตลาดหุ้นเลยลงพอตลาดหุ้นลงคราวนี้แหละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมันก็หนีเข้ามาที่สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำตอนนี้ก็ต้องเลือกครับว่าจะเป็น US ดอลลาร์หรือทองคนก็ไปเลือกทองกันมากกว่านี่แหละครับผลการเลือกตั้งสววันนี้สำคัญมากถ้าเดโมแครตชนะความกลัวจะเกิดขึ้นมาว่าเขาจะขึ้นภาษีพอขึ้นภาษีหุ้นจะลงพอหุ้นลงอย่างที่บอกครับสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำคนก็แย่งกันซื้อต่อนั่นคือปัจจัยที่เข้ามานะครับคราวนี้ นะครับเป็นในรอบโลกทางด้านอื่นๆบ้างอย่างเช่นในค่าเงินของยูโรบ้างเนี่ยก็เห็นสะท้อนได้ชัดครับ US ดอลลาร์จริงๆเนี่ยพยายามที่จะปรับตัวขึ้นทะลุนะครับ90 ขึ้นมาเพราะอะไรนะครับอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของค่าเงินเนี่ยคือยูโรเนี่ยหลังจากที่ทะลุ 1.22 มาแล้วเนี่ย 1.23 ไปไม่ได้ทะลุไม่ได้ไม่ใช่อะไรครับก็เจ้าตัวโควิด -19 นี่แหละนะครับที่ติดกันเยอะติดกันกระหน่ำมาตอนนี้นะครับเรียกได้ว่ามีการล็อกดาวน์บางพื้นที่แล้วเศรษฐกิจการค้าการขายมันก็แย่เรียกได้ว่าผ่าน Brexit มาได้แล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดมันก็ดีนะครับมันมีการตกลงกันได้นะครับไม่ได้ซ้ำเติมเศรษฐกิจมากนักแต่ตอนนี้ก็ต้องมารับมือเรื่องหลักนะครับแม้วัคซีนจะออกมาแล้วแต่การแพร่ระบาดยังคงอยู่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็ทำให้นะครับตอนนี้เศรษฐกิจของยูโรก็ยังไม่ไปไหนนะครับเช่นเดียวกันกับปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ 1.35 ทะลุมาเนี่ยก็ยังดีหน่อยที่ตอนนี้ย่อลงมาเนี่ยยังไม่หลุดนะครับแต่พยายามทำจุดนะครับสูงสุดใหม่ภาษา ในตำราค้าขายตำราเทรดนะเขาเรียก higher high แบบนี้ก็ยังดีฮะเอาเสียว่าถ้าสมมุติว่ายังไม่หลุด 1.35 ปอนด์ก็ยังมีแนวโน้มที่ดีอยู่นะครับมือคือยังคงเป็นขาขึ้นอยู่และการปรับตัวลงมาเนี่ยจำพวก momentum indicator เขาบอกว่าตอนนี้มันสุดทางแล้วคือขายกันเยอะแล้วขายกันเยอะยังยืนที่ 1.35 ได้อย่างนี้โอเคฮะแต่ยูโรดูแล้วนะครับมันก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คือมันเหวี่ยงเยอะพูดภาษาชาวบ้านคุณผู้ชมนะฮะวันนั้นเองเนี่ยปอนด์ดีถ้ายูโรทะลุ 1.23 ไปด้วยนะครับแบบนี้จะทำให้ยูโรอ่อนค่าต่อ คราวนี้ถ้ายูโรอ่อนค่าต่อตลาดหุ้นลงด้วยนะครับคุณจะได้เห็นทองพุ่งอีกรอบหนึ่งนะครับนั่นคือสิ่งที่เอามาพูดกันในเรื่องของค่าเงินนะครับแต่เราต้องดูให้หมด ทีดูอีกตัวคืออะไรยูโรคราวนี้ดูไปแล้วในช่วงต้นนะครับมาดูให้หมดคือเป็นภาพรวมหลักจริงๆอย่างที่เคยอธิบายไปนะตอนนี้เขาอยู่ในแนวโน้มขาลงนะครับก็คืออ่อนค่าแนวโน้มขาลงคืออ่อนค่าถูกไหมครับระหว่างการอ่อนค่าผมเรียนคุณผู้ชมนะครับก็เรียนทุกครั้งนะเวลาเขาอ่อนค่าลงมานะครับ ก็จะมีนักเก็งกำไรอยู่ในตลาด forex นักค้าเงินก็จะพาไปขายซื้อแล้วก็พาไปขายแพงๆนะครับมันก็เลยแบบว่ามีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นนั้นพอเราได้ยินได้ฟังว่า US ดอลลาร์แข็งค่าแข็งทำไมเปล่าครับมันเป็นแค่เขาเรียกว่าช่วงระยะเวลาสั้นๆแนวโน้มหลักยังคงอ่อนค่าแนวโน้มหลักที่อ่อนค่าเกิดจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจคุณพิมพ์เงินออกมาไม่สำรองทองคำเงินมันก็เฟ้อไม่ค่อยมีใครอยากถือนะครับไปถือเงินสกุลอื่นดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นยูโรกับปอนด์สเตอร์ลิง แต่ต้องบอกนิดนึงครับตอนนี้ไม่มีชาติใดอยากให้ค่าเงินตัวเองแข็งครับแข็งค้าขายลำบากโควิดมันติดกันทั่วโลกมันจำเป็นจะต้องใช้วิธีการฟื้นฟูเศรษฐกิจคือเร่งภาคส่งออกภาคบริการตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าการเดินทางการท่องเที่ยวแทบจะเรียกว่าต่ำเตี้ยเรียดิน คุณต้องผลิตอาหารเยอะๆคุณต้องผลิตสินค้าเยอะๆนะครับต้องเพิ่มกำลังนะครับผลผลิต productivity ในประเทศครับแล้วส่งออกและดัมค่าเงินตัวเองให้อ่อนนะดึงเม็ดเงินนะครับดึงดูดนักลงทุนนะครับมาซื้อของบ้านคุณนะครับค่าเงินอ่อนเนี่ยมันก็ดึงดูดนะครับแรงซื้อเนี่ยแบบนั้นครับเศรษฐกิจมันถึงจะรอด นะครับเพราะนั้นเองจริงๆเนี่ยถ้าในมุมของสหรัฐเองเขาคงอยากให้ US ดอลลาร์อ่อนต่อเร่งภาคการส่งออกเร่งขายเนื้อหมูเห็นไหมครับที่เอาเนื้อหมูไปขายไต้หวันเร่งขายพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนะครับให้มันมีประเด็นที่กระทบกระทั่งกับจีนไม่ว่าจะเป็นอินเดียไต้หวันฮ่องกงญี่ปุ่นเกาหลีเดี๋ยวก็กลับมาซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้นะครับเขาเรียกว่าดึงดูดเม็ดเงินกลับมาที่สหรัฐพยุงเศรษฐกิจกันได้ คราวนี้ล่าสุดเป็นยังไงคุณผู้ชมแน่นอนมันอ่อนแต่เริ่มสังเกตครับราคาที่อ่อนตอนนี้ครับก็เริ่มมีสัญญาณการกลับตัวขึ้นเห็นไหมครับทีนี้มันจะขึ้นเลยหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องดูนะครับย้อนไปแน่นอนครับตอนหน้านี้อ่อนค่ามีสัญญาณการกลับตัวแต่สัญญาณการกลับตัวเขาเกิดได้เป็นรอบครับคุณผู้ชมเป็นเดือนด้วยซ้ำก่อนจะปรับตัวขึ้นเห็นไหมฮะมัน divergence ที่เลี้ยงกันขนาดนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นการสั่งสมกำลังแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเนี่ยไม่ทะลุ 94.65 เนี่ยประวัติมันอยู่อย่างนี้ที่เราเคยเจอกันเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมที่ทองมันปรับตัวลงมาตอนนี้กำลังที่จะฟอร์มตัวในรูปแบบนี้อีกครั้งคือราคาที่มันปรับตัวลงมานะครับแต่ Momentum Indicator นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับมันสะท้อนนะครับดัชนีชี้วัดตัวนี้สะท้อนบอกว่าเนี่ยขายกันเยอะแล้วนะ ระวังหลังจากนี้จะมีนักเก็งกำไรที่เริ่มจะซื้อเข้ามานะครับยังดีนิดหนึ่งนี่เห็นไหมครับที่เมื่อคืนเนี่ยเขาปรับตัวขึ้นมาแต่ทองไม่ได้ย่อลงมาเพราะตลาดหุ้นลงครับมันมี2ปัจจัยเข้ามาที่หนุนทองในช่วงนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้า US ดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าในช่วงนี้และตลาดหุ้นยังคงลงอยู่นะครับมันจะเป็นตัวช่วยให้ทองเนี่ยไม่ลงมากนักนะครับนี่คือเรื่องค่าเงินที่ต้องว่ากันอย่างละเอียดนะครับแต่ก็ต้องจับตาดูต่อ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ค่าเงิน US ดอลลาร์อ่อนและทองยังดีอยู่ขึ้นอยู่เนี่ยก็คือนะครับหลังจากที่เขาทำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมานะครับเงินก็เฟ้อพูดภาษาชาวบ้านพอเงินเฟ้อเนี่ยผลตอบแทนที่แท้จริงเนี่ยอย่างในรูปคือของ10ปีพันธบัตร10ปีมันติดลบเห็นไหมครับล่าสุดปีที่แล้วตามรายงานที่เขาประกาศออกมาเนี่ยผลตอบแทนที่แท้จริงของพันธบัตรอายุ10ปีของสหรัฐติดลบ 1.06% คือมันเอาอัตราเงินเฟ้อมาลบกับผลตอบแทนนะคุณผู้ชม ลบที่มากที่สุดคืออะไรลบ 1.08% ตอนนั้นที่อยู่ 1.08% ทองทำนิวไฮเท่าไหร่ 2,000 ประมาณ ใครจะอยู่ที่ 65 ถึง 75 ก็แล้วแต่ตลาดนะสปอตนะครับอยู่แถวๆนี้นะ64 2,075 นะมันขึ้นไปแล้วแต่โปรแกรมแล้วกันนะครับ ตอนนี้ ผลตอบแทนที่แท้จริงเฉียดเฉียดกันแล้ว 1.08 ตอนนี้ทองยังอยู่ที่ 1,940 เห็นไหมครับว่ายังมีมุมหรือสถานการณ์ของทองยังดีอยู่มากนะครับนี่คือตัวที่2นะครับที่ช่วยให้ทองคำเนี่ยตัวที่3ที่ช่วยให้ทองคำเนี่ยยังยืนอยู่ได้และไม่ลงนะครับยังขึ้นอยู่แล้วก็ยังมีแรงความต้องการอยู่ ตัวที่4คืออะไรกองทุน SPDR ครับที่ขึ้นมาเมื่อวานด้วยนะครับคุณผู้ชม ถามว่าเท่าไหร่เนี่ยคือขึ้นมาขนาดนี้ที่ซื้อจากตัวเลขกลมๆแล้วกันนะ 1,170 นะซื้อเพิ่มมาวันนี้ 1,000 นะครับ 1,187 ตัวเลขกลมๆดูแล้วหลงโจ้งเนี่ยเขาซื้อเข้ามานะครับ17 ตันนี่คือชัดเลยครับแย่งกันเข้าซื้อแล้วมีซื้อมีขายครับตัวนี้เป็นกองทุน ETF แต่สิ้นวันแล้วเมื่อวานที่เขาสรุปมาเช้าวันนี้คือ ซื้อเพิ่ม17 ตัน นี่คือตัวที่4ครับเห็นไหมครับตัวต่างๆที่เราเอามาดูและพิจารณากันระหว่างอาทิตย์เนี่ยในรายการพิเศษมันก็สะท้อนออกมาว่านะมีปัจจัยที่เข้ามาดีๆเยอะแยะเลย แต่การเข้าซื้อของกองทุน SPDR ตอนนี้หรือ นะครับไอ้เจ้าตัวผลตอบแทนพันธบัตรหรือตัวตลาดหุ้นที่ลงไอ้เจ้าตัว US ดอลลาร์ที่อ่อนค่าเนี่ยมันมาจากวันนี้เลยเหรอต้องบอกว่าเปล่าครับมันมาจากช่วงวันหยุดนั่นแหละครับที่เขากระตุ้นเศรษฐกิจกับ Brexit ที่มันผ่านมาได้US ดอลลาร์อ่อนเนี่ยมันเป็นผลแรกๆกันคุณผู้ชมคุณผู้ฟังแต่ให้จับตาเรื่องนะครับเลือกตั้งดีๆถ้าเดโมแครตชนะแล้วออกภาษีกันจริงตลาดหุ้นมีโอกาสพักตัวแบบนี้มันจะหนีมาที่ทองอะเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับเพราะนั้นเองเนี่ยเราต้องเขียนปัจจัยเพิ่มเติมสำหรับวันนี้ที่เข้ามานะครับ1นะครับ สวเลือกตั้งเขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับสวเลือกตั้งมันให้ผลยังไงถ้านะครับเดโมแครตชนะ เขาจะขึ้น tax หรือภาษีขึ้นภาษีมันเป็นลบกับตลาดหุ้น พอลบกับตลาดหุ้นหุ้นมีโอกาสพักฐานอันนี้เป็นบวกกับทองครับเนี่ยตัวใหม่ที่เข้ามาครับ2เรายุ่แล้วไอ้เจ้าเรื่องตัว trade war นะที่คุณโจไบเดนเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการเจรจาใหม่นะครับอันนี้คุยไปแล้ว3นะครับมันเป็นผลก่อนหน้านี้เห็นไหมครับที่ทองขึ้นคือ stimulus บวกกับ Brexit ที่ทำให้ US ดอลลาร์อ่อนค่านะครับ นี่เป็นผลเรียบร้อยแล้วมันเรื่องใหม่2เรื่องที่มันกำลังจะเกิดขึ้นและตลาดจับตาคืออะไร trade war ครับเดี๋ยวรอคุณโจไบเดนมานะครับว่าจะคุยกับจีนยังไง2เลือกตั้งสวภาษีถ้า ตัวพรรคคุณโจไบเดนหรือเดโมแครตชนะมีโอกาสขึ้นภาษีหุ้นจะลงและดีกับทองเพราะฉะนั้นเราได้เห็นภาพรวมไหมครับว่าทำไมทองมันพุ่งแรงๆเมื่อวาน แต่อย่างน้อยที่สุดนะครับมันมีกรอบการขึ้นของมัน ซึ่งเมื่อวานเองเนี่ยกรอบขาลงตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่สิงหามาหลังจากที่ไปทำจุดสูงสุดตรงเนี้ยนะครับอย่างที่แรงเงาไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครึ่งปีที่แล้วเนี่ยลงมาโดยตลอดและเมื่อวานครับทะลุ 1,900 เหรียญถ้าดูการวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิคแล้วเนี่ยถือเป็นสัญญาณที่ดีแต่อย่างที่เรียนคุณผู้ชมว่ามันมีกรอบขาขึ้นของเขาเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนไปนะไปให้สุดกรอบครับเนี่ยค่อยพาไปขายตรงนี้แล้วปุ๊บค่อยกลับมารับใหม่ตรงนี้ ไม่ว่าสั้นว่ายาวเนี่ยโดยกลยุทธ์หลักเนี่ยพอขยายภาพมาแล้วก็เหมือนกันครับตอนนี้ในมุมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันก็ใกล้แล้วแหละในเขาเรียกว่า range นะครับสำหรับที่ขายก็อยู่เนี่ยที่ผมแรงเงาไปนะครับเดี๋ยวเขียนดีๆนะครับ เอาตรงนี้นะครับ ตีกรอบมาอยู่ตรงไหนก็อยู่จุดนี้ นะครับอาจจะมาบรรจบที่เส้นแนวต้านพอดีก็ได้หรืออาจจะโอเวอร์ไปสักนิดก็ได้นะครับในกรอบนี้เท่าไหร่โดยกลยุทธ์นะครับกลางสั้นกลางยาวกลยุทธ์หลักคืออะไรพามาขายตรงนี้ตั้งแต่เท่าไหร่นะครับก็ว่าจริงราคานี้ถ้าคุณพอใจแล้ว 1,940 ถึง 1,960 ขายตามกำไรได้ พอเขาสุดแล้วนะครับราคาขึ้นไปแล้วฮิตตรงนั้นแล้วเนี่ยรอจังหวะเขาอ่อนตัวลงมา เห็นไหมครับแล้วค่อยมา รับซื้อคืนเนี่ยต้องดูก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเขียนลงไปแล้วจะเป็น 1,920 ให้เขาลงมาก่อนแล้วเตรียมซื้อ นะครับนี่คือกลยุทธ์หลักของเรา นะครับถามว่าทำไมถึงมองการขายในรอบนั้นแล้วเพราะจริงๆแล้วตอนนี้ตัวนะครับ momentum indicator หรือดัชนีชี้วัดเริ่มส่งสัญญาณแล้วนะเนี่ยราคาขึ้นไปเนี่ยเล็กๆเนี่ยนะฮะ divergence เริ่มกลับมาแล้วเพียงแต่ในโดยประวัติของเขาเนี่ยมันเลี้ยง divergence ได้เหมือนกันคือเห็นไหมครับคือราคาขึ้นไปแล้วหลายๆวันเหมือนกันคือมันไม่ได้ action ทันทีแล้วบางครั้งมีการย่อลงมาแล้วก็ขึ้นไปต่อไปทำ divergence 2ชั้น นะครับก็คือเนี่ยรูปแบบนี้แล้วก็ค่อยปรับตัวลงมาแล้วเกิด divergence ข้างล่าง ราคาก็ปรับตัวขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณแรกๆนะครับที่ทำให้ถ้าไม่ลงจริงมันจะเป็นการพักฐานเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลยุทธ์หลักของพวกเรานะครับพาไปขายให้สุดถือต่อ นะครับยังถือต่อได้เกิดเขาลงหนักๆสมมุติมาเนี่ยทองก็อยู่ในผาขึ้นเราขายไม่ทันก็ไม่เป็นไรถือไปยาวๆในอนาคตมันก็มีโอกาสขึ้นไปอีกเพียงแต่ถ้าท่านเล่นเป็นรอบระยะกลางเขาก็เล่นเป็นรอบของเขาเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับหรือบางที2อาทิตย์ก็ขายทำกำไรรอบหนึ่งแบบนี้ก็อย่างที่เรียนกรอบแรกก่อนนะครับ 1,940 นะครับณจุดนี้ถึง 1,960 มุมมองเป็นยังไงครับถือต่อยังดีอยู่ฮะยังดีอยู่นะครับถือต่อพาไปขายข้างบน 1,950 1,960 นั่นแหละนะครับในส่วนที่บางท่านเป็นมือเปล่าเล่นสั้นครับอันนี้กรอบในวันทำยังไงดีเข้าได้ไหมมันอยู่กึ่งกลางฮะตอนนี้ราคาอยู่กึ่งกลางถ้าเอาจริงๆไม่แนะนำแต่ยังมีบางคนบางท่านที่เขาไวนะครับเขาดูราคาตลอดทั้งวันเป็น full time trader ก็นั่งดูราคาทองไปเข้าเท่าไหร่ดีนะครับสำหรับมือเปล่านะครับมือ กลยุทธ์ที่2มือเปล่านะครับ 1,930 นะครับมือเปล่า 1,930 อ่อนตัวลงมาไม่หลุดยืนได้เข้าซื้อครับเป้าเท่าไหร่ก็พาเข้าไปขายกับระยะกลางระยะยาวหรือนักลงทุนระยะสั้นที่เขาถืออยู่นะครับก็พาไปขายเข้าเดียวกันแถวเดียวกันกรอบกำไรก็10เหรียญถึงนะครับ30เหรียญนั่นคือกลยุทธ์ที่2ครับผมคราวนี้นะครับก็มาดู ราคาทองคำในประเทศบ้างนะครับก็เป็นภาพเดียวกันคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็เหมือนกันนะครับกลยุทธ์หลักคืออะไรก็พากันไปขายจนสุดเทรนด์ก็เท่าไหร่นะครับดูในรูปแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเมื่อวาน 27,500 บวกบวกก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่า 27,500 นะครับถึงอาจจะโอเวอร์ไปที่ 27,800 นะครับถ้าบาทอ่อนช่วยบ้างเนี่ยนะครับก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันจุดนั้นทุกคนเช่นเดียวกันก็พาไปขายสุดตรงนี้จริงๆใครจะถือต่อเป็นนักลงทุนระยะยาวในภาพรวมสัก 2-3 อาทิตย์ข้างหน้ามันก็ดีหมดนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคือตอนนี้เศรษฐกิจเนี่ยโดยภาพว่าถ้าสว เดโมแครตชนะอีกก็ถือต่อกันได้นะถ้าหุ้นลงเนี่ยลงได้จริงนะแล้วก็หนีมาที่ทองนั่นแหละครับคุณผู้ชมนะถ้าหุ้นลงจริงๆก็หนีมาที่สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำเพราะนั้นเนี่ยในมุมเนี่ยกลยุทธ์หลักก็เหมือนเดิมถ้ามีของถือต่อแต่ถ้าท่านที่ขายไปแล้วล่ะนะจะเล่นรอบไหมล่ะเล่นสั้นๆไหมล่ะนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคือบาทยังแข็งอยู่บาทยังแข็งถ้าทองโลกเขาอ่อนให้หน่อยคือหมายถึงว่า Gold Spot อ่อนค่าเนี่ยราคาที่มันย่อลงมาตรงนี้กับมุมมองขาขึ้นเนี่ยคุณอาจจะพิจารณาเข้าได้นะครับอย่างเช่นสัก 27,350 แบบนี้นะครับเพื่อพาไปขายเท่าไหร่ก็ 27,500 พอกรอบกำไรสัก150 200คนเล่นสั้นก็หวังเป็นรอบอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจะเป็นกลยุทธ์หลักที่1คืออะไรถือต่อพาไปขายข้างบนในกรอบบนฮะเอาให้มากๆเข้าไว้มากกว่า 27,500 นะครับหรือกลยุทธ์ที่2นะครับอันนี้เลือกเอานะครับมือเปล่ากลยุทธ์ที่2ย่อลงมาก็เท่านี้ 27,350 เข้าได้นะครับว่าคุณคือเลือกว่าตัวเองอยู่ในลักษณะไหนมีของถือต่อพาไปขายข้างบนมือเปล่ารอย่อข้างล่างนะครับให้ย่อสักนิดหนึ่งบาทแข็งๆราคาแถวแถว 27,350 กรอบกำไร150 200 อันนี้ก็พิจารณาได้ระหว่างวันเช่นเดียวกันนั่นคือทั้งหมดทั้งปวงของวันนี้นะครับวันนี้ก็มีคลิปเดียวนะครับแต่ถ้าช่วงกลางคืนผันผวนเดี๋ยวผมกลับมาจากออฟฟิศนะครับเดี๋ยวผมก็จะอัดคลิปนะครับมานะครับดูราคากันเช่นเดิมนะครับในระหว่างวันเนี่ยผมเชื่อว่าก็ติดตามตลาดช่วงบ่ายมีประเด็นอะไรสำคัญก็คือทางฝั่งยุโรปเปิดและตอนนี้เขาเริ่มล็อกดาวน์ฮะ ล่าสุดข่าวที่เพิ่งออกมาเมื่อสักครู่เนี่ยเริ่มล็อกดาวน์กันแล้วนะครับเพราะว่าไวรัสโควิดมันไม่ไหวแต่ตอนนี้ค่าเงินมันยังยืนได้เพราะ US ดอลลาร์มันอ่อนค่าเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยนอกจากฝั่งสวที่เขาเลือกตั้งกันทางสหรัฐแล้วฝั่งยุโรปให้ติดตามประเด็นโควิดฮะค่าเงินอ่อนค่าเมื่อไหร่ US ดอลลาร์กลับมายืน index ที่90เมื่อไหร่อันนี้ก็ต้องระวังการอ่อนค่าแบบลึกๆของทองคำได้เช่นเดียวกันแต่ก็มันเป็นโอกาสที่ดีในการซื้อสำหรับวันนี้ครับ ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ